การให้บริการลูกค้าประเภทวางตัวเป็นนาย ลูกค้าประเภทที่วางตัวเป็นนาย คือลูกค้าประเภทที่มีพฤติกรรมที่ต้องการอยู่เหนือคนอื่นๆ ดังนั้นในการให้บริการควรมีการรับรองแบบจริงจังแต่ไม่เกินเลย เพื่อจะได้ไม่ละเลยลูกค้าคนอื่นๆ ต้องหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง ผู้ให้บริการต้องทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลและแนะนำ ควรปล่อยให้ทำการตัดสินใจด้วยตนเอง เมื่อได้ข้อสรุปต้องปิดการขายทันที สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ